สวัสดีครับท่านผู้ชม หรือท่านผู้ดูที่น่ารัก วันนี้เรามาทำการซ่อมท่อประปา <laughs> ท่อประปาครับท่อน้ำร้อนท่อแตก ประปา
ทำไมไม่ปล่อยให้มันหยุดไว้สักเดือนก่อนนะ
นี่ครับ
ค่อยทำ
ขั้นตอนแรกก็ จะทำการตัดท่อให้ขาดออกจากกันก่อนครับ ครับนี่ก็เป็นการ ขั้นตอนตัดท่อประปาเพื่อที่จะซ่อมบำรุง ท่อเก่าผุ
น้ำเนี่ยครับเนี่ย
ปิดแล้วปิดแล้ว
อะไรเนี่ยป๋าจะมาถ่ายอะไรอยู่เนี่
ค้างท่อดิ
อันนี้น้องเมดคนสวยน่ารัก
ย
น้ำค้างท่อ
กำลังจะผสมน้ำยา
อีกละเอาอีกละ จะอัดวิดีโออีกละ
เพื่อจะให้แขกกิน
แกะข้างในสกปรกอะเนาะ
ฝากเลยดิ
เดี๋ยวสิ
อืม
อ่ะ อันนี้คุณแม่
อืม
นั่งยิ้มหน้าผากบานใหญ่เบ้อเร่อเต้อ
อร่อยไหม
อร่อยไหมครับ ข้าวเกรียบ
ก็เก็บไปไหนแคบหมู
อ๋อแคบหมู
คนเอามาชิมยังเนี่ย
คนเอามาชิมแล้ว เค็มเค็มมันมัน
มันจะเยอะ
บิดเลยก็ได้เอากุญแจจับแป๊บบิดเลย พอยังไงก็ขาดอยู่แล้ว ขั้นตอนต่อไปเป็นการถอด บิดลงอ่ะ เอากุญแจเข้าไปอีก มันอ้าไป ต่อไปเป็นการพันท่อ พันเกลียวซีลเทป 20 รอบ พันตามเข็มนาฬิกา ถ้าเราพันย้อนเวลาเราขันก็จะหลุดซีลจะหลุด ขั้นตอนต่อไป เข้าที่เดิม ใส่นิปเปิลกับข้องอเข้าไป หมุนแค่ตึงมือ เอากุญแจจับแป๊บไปขันให้แน่น หงายความกุญแจความกุญแจ นั่นแหละ ต่อไปใส่ท่อ วิธีการซ่อมจะต้องใส่ยูเนียนเพราะว่า ปลายท่อทั้งสองฝั่ง ไม่สามารถที่จะขยับได้ต้องใช้ยูเนียน เป็นตัวต่อตรงกลาง จะเป็นการใส่ยูเนียนครับ หมุนเข้าไป เดี๋ยวถอดฝั่งซ้ายออก หมุนฝั่งซ้ายออกเลย
รองเท้าสิเปียกเด้น่ะ
ตัวใหญ่นั่นแหละหมุน
เอาไปนะ
ยูเนียนจะเป็น2ชิ้นครับเดี๋ยวล่วงนะ จะเป็น2ชิ้นนั่นแหละ
ยังไงก็ต้องเขา ไม่หา
จะลง YouTube